เกิดแล้วตอนนี้ คาไม้คาเก้าคาที่เลยมัดรวมเจ็ดพัน
ถ่ายรูปลง YouTube ว่านะ ขาข้องเก็บบ้านนะ
ร้อยเจ็ดพัน
เนี่ย
ครับ
หมายเลย
ไม้สะเดาเทียมไม้แค่ว่าเขาเลื้อยไม้ในท้องถิ่นบ้านเรา เราต้องเรียกไม้ท้องถิ่น เพราะว่าไม้นี่มันอยู่ในป่าย่าง
นี่โปนี่ต้นกินเองวะ
โอ้นี่มันใช้ผมใช้ผมคิดขึ้นมาจะแค่เขาไปทำเรือ
อืม
เก่านี่เขาทำเรือน้องเย็ดต่อไม้แล้วไม่มีรุด
เปิด เปิดแพ้ได้ไหม
ได้ได้ เนี่ย
ไม่ไม่ว่างนะ
ไม่ว่างไม่ใช่ไม่ใช่ความผม
ไม่ใช่ชุดไม่ใช่ชุด
ไม่ใช่ความคิดของผมนี่
นั่นน่ะความคิดของใคร
นี่ความคิดก็ฝรั่งเขาเขาผลิตไม้ใช้กับงานเรือแต่ผมมาใช้กับงานตู้ได้ดีว่า เพราะว่าตู้มันไม่ลงน้ำมันไม่แช่น้ำไอ้เรือแช่น้ำลูกเขาเขาเขายังแช่น้ำได้
อืม อืม วันนี้มาเจองานไม้ ตู้อะไรกันตัวนี้
ตู้ในครัวก็จะตู้
Korea Table ตู้
ตู้กลางอ่ะไฟนี่เตาร้อนใช่ไหมถึงไฟนัวปัวเปลี่ยนข้องนึงซับบนนี้
อืม
บนนี้ตั้งกล้องได้ได้มั่งซับซับ
อืม
อืม ถึงว่า
เจองานไม้
ไม่ว่าเตาร้อนนะหน่อยเย็ด
อืม
ถึงว่าอ่าลิ้นชักนี่ไว้ใส่ข้อง ใส่ได้ก็ได้เพราะลิ้นชักมันมา ลิ้นชักรองข้าง ซึ่งเปลี่ยนข้องซักทำ เขาเรียกอะไรที่ โตในครัว
อืม table table table
โตกลางโตกลาง
อืม
ตั้งไว้ตรงกลางนี้ ครัวตกแต่งจริงๆอะเสียเส้นหมดอะ ถ้าทำแบบ
ขาไม้เท่าไหร่เลยนี่
นี่ข้าไม้รวมแล้วเราข้าไม้ก็ตกห้าพันแหละ
อืม
ข้าไม้ถึงอุปกรณ์อื่น รวมแล้วเจ็ดพันเจ็ดพันขึ้นนะ
เจ็ดพันนี่
ครับขาโค้งนะนะ
อืมกว้าง
กว่าหกสิบยามไม่ท่า
อืม
ถึงตาค่ายราคาค่ายมันต้องหมื่นสี่
อืมเหมือนเหมือนว่านะ
ใช่ไหม ราคาค่ายมันต้องหมื่นสี่ เพราะว่าคิดไปครึ่งนึง
แห้งเร็วไหมตัวนี้
ก็ไม่ช้านะ ไม่ช้าไม่ช้าค่อนข้างจะเร็ว ตัวนี้มันโป้ถ้าซึ่งเวลาทำซี่ซึ่งมันจะเป็นซี่เดียวกัน มันพอทำยูนิเทนนึงมันจะเป็นซี่เดียวกันนึงเราไม่ต้อง ตกคัดได้ดีนะ คัดได้ดีเพราะว่า ซัดยูนิเทนแล้วก็กลายเป็นซี่เดียวกัน้
โอ มันจะเป็นที่เดียวอยู่เทนเลย
เป็นที่อยู่เทนเลย เราไม่ต้องนั่น
ไอ้ซึ่งสีสีขาวนี่มันจะใช่ไหมเวลาเวลา
มันก็ใส่มันก็ใส่ใส่ข้าวอยู่แบบนั้นแหละ
อืม
มันก็เป็นยูนิเทน
อืม
เป็นเนื้อยูนิเทนเป็นเนื้อแก้วไปเลย ในทุ่งไว้นิดเวลาคัดมันได้พอดีการหยุบตัวน้อย หยุบตัวนิดเดียว แรงตัวมันก็ใช้เพราะว่า ตัวนี้ใช้กับงานน้ำงานได้ได้ดีหน่อยเลยงานทอปลาปลาไรทวาทีแกว่ากับขั้นนะ ได้ดีกว่าตัวนู้นละ
มันเป็น เอ บี
เอบี แต่สองตัว พวกฝรั่งตัวนี้ออกมาลุ้นมัดแล้ว
ตัวนี้นะครับสีโป
เข้ามาลุ้น
โปเก็บ เก็บพื้นเก็บพื้นนะนะเขาเรียก
เก็บปืนเก็บปืนเก็บปืนไม้ ทนตัวแรงคิดควรดีโฆษณาให้มันหลัก
สีโปเก็บพื้นไม้
ต้นไม้แหละ
เป็นตระกูลยูเทนนี่นี่ไปไปใช้อื่นได้ไหม
ได้หมดใช้ได้หมดงานเรือก็ไว้มาใช้กับงานเรือแต่เรามาใช้งานตู้ ได้ใช้กับงานนี่ปอกผืนไม้ ผืนไม้ไม่ผิดหวังเลย
อืม
ไม่ต้องเข้าลินแค่ตัดมาชนไง
อืม
ความแข็งแรงมา เนี่ยเส้นไม้เอานี่ปิดชุดได้นี่ แกผมตัดมาแล้วนะนี่ตัดออกจากตรงนี้ อืม
อืม
นี่ลองหักเลยเอา อืม อืมจับบิดเลย จับเลยบิดเลย
เออเนยหน่อยนี่
น่ะ ความความแข็ง
ไอ้ไอ้ไอ้นี่คือโป้ไม้เพราะมันมันรถยนต์มันก็ต้องโป้
ต้นไม้ ใช่ใช่ โอ้ทิ้งแล้วก็คัด ถ้าได้ถึงเหนือไม้มั่งตรงไหนแกว่านั่นก็ให้นั่นไปเลยคัดได้บอกว่า นั่นแล้วก็เอา เนี่ยโปรทิ้งเลยเนี้ยไว้ต่อเช้าค่อยคัด ให้มันแข็งดี
เป็นตระกูลอีฟ็อกซี่ใส ตระกูลอีฟอีฟ็อกซี่ใส เอ บี
ตัวนี้ใช้ไปไล่แล้ว
อีฟ็อกซี่
คนรู้จักกันแล้ว
ดาก้า อะไรนะครับ
ตะกร้ามีหลายตัวนะ
อืม
ตะกร้าย้อนเนี้ยจะมีหลายตัว
งานโป
นี่วันที่ไปทำไอ้นี่นะเด็ก
เก็บ อืม
วันที่ไปทำไอ้ทำว่าโฟมนี่ทำให้เป็นประตูแบบนี้
อืม
วันนี้นะแต่ว่าไม่รู้ทำได้ไม่ได้มันไปติดไอ้สารภูมิมั่งไปติดทางข้าวมั่ง
อืม ลองเลยก่อนนะ
อ่า โอ้เขาเนี่ยยังเอา
อ๋อ
เนี่ย เอินไม่มีได้วันนี้น้องไม่ได้มัดเลย ตัวเย็นมาที่ให้เพื่อนต้องไปตัวละใส่ตัวเย็นมาแล้ว เกิดเจนี่ได้พูดหน่อยเจนี่เลี้ยงผมมาแบบนี้เนาะให้คนนี้ดักให้ดักกระบวง
อืม
นี่ หนึ่งอย่างร้อยเลย ซึ่งเราไม่ต้องลงทุนได้เลย